สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะมื้อนี้น้ำเชียมาทางนอกมาหาพ่อแต้มเนาะ
เมียน
ค่ะมาเอาเหล้าพี่ประกายเพิ่นกะเลยส่งเหล้าให้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเอาก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของพี่ประกายลาว VIP เนาะ
เมียนครับผม
ค่ะน้ำเชียกับเก่ามาเชียค่ะขอขอบพระคุณพี่ประกายที่ส่งแนวทางให้เด้อค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมเส้นทางจากเฮียนน้ำเชียไปเฮียนพ่อแต้มพ่อแต้มว่าเอียงก็เถอะ
ดึกคอนสามสองเทียกับหอดเดียว ครับผม
เพิ่นโทรหาน้ำเชียแต่อยู่สมัยอยู่กรุงเทพพุ่นนะคะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เพิ่นอยากให้ลงเนาะ
เมียน
อัน
ตอนแรกเพิ่นจะให้แตะเหล็กเด่นมากครับผม
เมีย แม่นเมียเพิ่นกะเขาดีดีเพิ่นว่าน้ำเชียคือบ่เอาลงอาเลินว่าค่ะท่านผู้ชมเมียเพิ่น กับ พี่น้องน้ำเชียนี่ล่ะค่ะเนาะ
เมียน
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมพ่อแต้มเพิ่นก็ว่าดึกค้อนสองเที่ยกะฮอดแล้วเฮียน้ำเชียกับ พ่อแต้มค่ะ
ครับ
งวดว่าหันลาว VIP กะ หลุดเนาะค่ะ
เมียน
ค่ะเลขมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะเอางวดนี้มาเบิ่งกันเลยเด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ วิ่ง7เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เป็นบนล่างนะครับพี่น้องก็มาเชียร์กับ บ่ได้เขียนให้แต่ว่าพี่น้อง FC ก็รู้กันดีเนาะตัวเดียวครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะบนล่างจับคู่ค่ะ57 97ชุดเน้น97เลข3ตัวก็มีคือ297ค่ะเลข4ตัว5297ค่ะ เลขพี่ประกายเด้อค่ะเลขวิ่งบนล่าง5กับ6ค่ะเพิ่นแถมมาเลขของพี่ประกาย5กับ6เด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะลาวพัฒนา มื้อนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ใกล้สิฮอดเฮียนแล้วค่ะท่านผู้ชม
มุ่งหน้าสู่บ้านน้ำเชียครับผม
หัวน้องยาง
เดี๋ยวไปเห็นกกย่างเนาะครับผมเป็นดงย่าง
ค่ะ
ฟังทางบ้านน้ำเชียครับ
ค่ะพี่น้อง FC เพิ่นก็ว่าคือบ่ไปหาพ่อแต้มน้ำเชียค่ะ กับ บ่ทันได้ ไปกับมื้อนี้ก็เลยไปค่ะเพราะว่ามาแม่น้ำเชีย
ครับ
ก็เลยไปหาเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนมาเชียร์จะนำแนวทางพ่อแต้มลงได้อครับผม
แม่นเพิ่นสอนสูตรให้เก่ามาเชียหลายหลายค่ะ
เมียนน่าสนใจมากพี่น้องเนาะสูตรเพิ่นนี่
ค่ะ
ครับ
สอนรถค่ะ เพิ่นสมองดีอาแปะหมู่นั้นก็สอนให้ค่ะ ทุกท่านเพิ่นสอนให้เก่ามาเชีย บ่ว่าสูตรไทยสูตรลาวค่ะ ตะเว้นสิตกดินแล้วเนาะ
เมียนครับผม ก็เป็นช่วงนี้แหละครับพี่น้องเนาะที่เลขพี่ประกายจะมาช่วงนี้แหละ5 โมงกว่า
พูดนะค่ะท่านผู้ชมเฮียนน้ำเชียเห็นบ่กกย่างพูดนะ
ครับ เมียน กกย่างทางขวามือนะครับผม
นี่นะคะท่านผู้ชม
สัญลักษณ์บ้าน
ขับไปสาๆอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมบ่ไปเร็ว
ครับ ทางบ่ค่อยนำปานใดเนาะ
มืดอยู่เด้อแจ้งแล้วบัดนี้
เอา
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
เลขวิ่งอย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผม
ค่ะ วิ่ง7ค่ะว่าเพิ่นลด2งวดติดเลยดิ
นั่นแหล้ว
ค่ะ
งวดนี้ต้องพิเศษเนี่ย
เอา 7ไปจับ พี่สาวเกาหลี
ครับ 4 กับ
กับ
5
พี่สาวใจดีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
71งาน4กับ5กะ74 75ส่วนตัว
แมน
ค่ะ เอา แคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชม
7 5กับเขาก็เพิ่นอยู่เนาะเพิ่นให้57
ค่ะ ของพ่อแต้มก็เลข4ตัวของพี่ประกายก็มี52พ่อแต้มก็มี52
ครับ เลข4ตัวของเพิ่นตัดเหรียญน้ำเด้อครับพี่น้องเพิ่นให้ตัดเหรียญน้ำ
เขาดูอยู่ดิ
52 แมนต้องตัดเหรียญ5297
ค่ะ เขาใน
หมู่บ้านแล้วครับผม
หมู่บ้านแล้วค่ะ
ครับ ขุนป้ามันน้ำเชี่ย
ปูขุนพอแต้ม อยู่ไกลกันค่ะ
ครับ
ปูสายตัดก็อยู่บ้านไก่น้ำเชี่ยค่ะ ปูสายตัด ค่ะ สายยาปูสายตัดนี่อยู่วัดไก่เฮาแต่ว่า เพิ่นไปตั้งปูสายตัดเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ละสายยาก็บ่คือกันค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวน้ำเชี่ยสิไปตามให้พี่น้องอยู่ค่ะ พอแต้มเพิ่นก็ สอนสูตรดีเนาะ
แมนแมนครับผม สูตรเพิ่นนี่โอ้นั่งคุยกันได้เป็นมือแล้วพี่น้องเนาะคุยกัน
อันใดบ่รู้ อันใดที่ พี่น้องยังบ่รู้เพิ่นก็บอกเนาะ
ครับ
เอาออกมาบอกหมดค่ะท่านผู้ชม แต่ว่ามันก็เดินดีอยู่ต้อง ตอนข้างหลังอย่าฝ่าเบิ่ง <laughs> เบิ่งไปตอนข้างหน้านี่
แมน
สิได้รู้ค่ะ นี่สิฮอดกกย่างใหญ่แล้วเด้อค่ะ
อ๋อลาววีไอพีพี่ประกาย
ท่านผู้ชม เบิ่งอีกจักรอบค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะท่านผู้ชม ขี่ตรงไปด้วยเถอะ
ไปเบิ่งเขาเจ้าหลอกข้องบ่
แม่นสิมาฮอดเฮียนเฮาง่ายบ่ ฮอดเฮียนน้ำเชี่ยแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมอ้าวไกลเฮียนเจ้าของได้จั่งใดวะ
ปาดหมากย่างไม่ตกครับที่น้ำมัน ปลูกนี่เกิดเป็นดงแน่นบ่นี่
ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม
เสร็จแล้วโอ้ ก็มาเริ่มตรงนี้เนาะ เสร็จแล้ว
แล้วมองนี่ ลาวพัฒนา VIP
ครับ จังใดก็เบิ่งเด้อครับพี่น้องเนาะหลายๆเซียนที่เก่านำเชียร์พารวยได้ลงให้ครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นพ่อเจริญศิลป์พ่อบางพี่
ค่ะ ค่ะ
ปูขุนครับผม
ค่ะ
พ่อเสิร์ชพี่สาวเกาหลีพี่สาวใจดี ครับ
อันเอาตัวเด่นเพิ่นมาประกบกันเด้อค่ะท่านผู้ชม
แมนครับผม
ค่ะ
ตัวเด่นตัวส้น
แม่นอยู่ ค่ะ คือจังเลข VIP เพิ่นหลุดหลายงวดแล้ว
ครับ
สองงวดติดค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิเข้าอีกค่ะ เอาสิโค้งขึ้นแล้วบัดนี้
ครับ เดี๋ยวเลี้ยวก่อนบาดนี้
สิโค้งขึ้นแล้วค่ะท่านผู้ชม สุดหมู่บ้าน โอ้เพิ่นลาดปูนไปหน้าตัวนี้แม่
ต้นได้ผ่านทางนี้เพิ่น
ป๊าดค่ะเจริญไปหน้า เอาค่ะท่านผู้ชม ชั่วโมงเร่งด่วน
ครับ
แคปหน้าจอเด้อค่ะ
ว่างๆจะไปซ่อมเมืองหน้าอยู่
เออว่าได้ไปจักเที่ย
แม่น
หน้าเก่ามาเชียร์ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
หน้าเคืองไรบ่
โอ้ว่าจะพากันเฮ็ดอยู่เลยพี่น้อง
บ่เป็นดอก
ว่าจะพากันเฮ็ดอยู่
หน้าเคืองไรบ่แม่นเด้อค่ะท่านผู้ชมเว้าหยอกค่ะ
ว่าจะใส่ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า ปีหนึ่งเฮากินประมาณ3ถุง
เอ้า ลืมถามพี่สาวว่าเพิ่นมีน้ำมีปลาบ่หั่นว่างั้นนะ
ค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC โชคดีทุกท่านเด้อค่ะลาวพัฒนาของพี่ประกาย VIP ค่ะโชคดีเด้อค่ะมื้อแลงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ